Yandere Simulator is supported by the following sponsors.
สวัสดีค่ะ วันนี้ทายซิเรามาทำอะไรกัน วันนี้เราจะมาทดลองในการเล่นยันเดเระในมือถือนะคะ ซึ่งวิธีการทำเราก็จะไปบอกตอนท้ายคลิปนะคะ จะบอกว่ามันก็เล่นลื่นดีนะคะ ก็ อันนี้เราไม่แน่ใจนะว่ามันมีใครเซฟมาก่อนหน้านี้ ไปเลย โอเค วันนี้เราจะมาปรุงแต่งรุ่นพี่สุดหล่อของเรากันนะ อันเลิกจากสีผิวไม่เอา โอเค ทรงผมก็ต้องแบบทรง เอ้ย ไม่ เอ้ย ต้องเอาทรงที่มันหล่อๆ นี่ทรงนี้ โอ้ยไม่ ฉันกดผิด ทรงนี้มันแบบ มันมีความเบียว อันนี้สีตามองไม่เห็น ไม่เอาหนวด รุ่นพี่สุดหล่อเท่ของหนู นี่ทรงเนี้ยสิหล่อ เอาชุดนี้ ส่วนยันจัง เดี๋ยวขอดูแป๊บนะ ชุดนี้แหละ น่ารัก โอเค ไปเลย
Something is
เฮ้ย เลือดน่ากลัวจังเลย
wrong.
นั่นมันรุ่นพี่ของฉันนี่นา เขากำลังทำอะไรอยู่นะเขาแค่เดินก็หล่อแล้ว หนังสือที่เขาอ่านอยู่นั้นมันเป็นวิธีรับรักฉันหรือเปล่านะ เฮ้ยยันจัง
Hey, Yanchan. <laughs>
คือว่าตอนนี้ฉัน กำลังซ้อม
We're trying to rehearse for a play, but the lead actress isn't here.
ละครกันอยู่นะแต่ว่านางเอกนั้นไม่มา เธอช่วย มาแสดง
Would you mind filling in for her?
แทนหน่อยได้ไหม เอาน่าสนุก
Come on,
นะ
it'll be fun.
มันเป็น
It's a play about a serial killer.
ละครเกี่ยวกับ ฆาตกรต่อเนื่องด้วยล่ะ
<laughs>
เอาเลย ไม่ต้องถามยันจัง ถามฉันเนี่ยแหละ
Okay,
โอเค
I'll help.
ฉันช่วย
Yay!
เย้
Come with me, Yanchan.
ก็เป็นละครที่มีแต่คนหัวม่วงนะคะเนี่ย ก็มีอาวุธโจมตีแล้วก็กำจัดศพแล้วก็ซับเลือด เราเอาเป็นซับเลือดดีกว่าปะอุ้ย ไม่ เอาเป็นซับเลือดเนาะ
The killer started to clean up all of the blood that she had spilled.
ฆาตกร เริ่มทำความ สะอาดคราบเลือดทั้งหมด แล้วเธอก็หยิบถังขึ้นมา
First, she grabbed a bucket.
แล้วถ้าฉันไม่หยิบถังล่ะคะ ฉันไปหยิบไม้แทนนะ นี่ ฉันก็จะไม่มีน้ำให้จุ่ม เพราะฉะนั้นหยิบถังดีกว่านะ เฮ้ย วางสิเฮ้ย เดี๋ยวนะ ช่วยฉัน อ๋อ โอเค
She brought it to a sink
เติมน้ำ
and filled it with water.
โอเค
Then she added bleach to the water
แล้วจากนั้นก็เดี๋ยวกัน นะ
and dipped a mop into the bucket.
เอาน้ำยาด้วย พื้นจะได้หอม แบบว่าตำรวจที่มาเขาจะได้รู้สึกว่าแบบหุยทำไมพื้นหอมจังเลย ตรงนี้ไม่น่ามีฆาตกรแน่ๆ ตรงนี้มันพื้นหอมเกินไป เพราะฉะนั้นเราไปที่อื่นกัน <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค เพราะงั้นจุ่มน้ำนะคะ
After that,
ดู สิ โอ้โห
she mopped up every last drop of blood on the ground.
ความระยิบระยับ ในนี้ สวยงาม หลังจากนั้นเธอก็จะเช็ดคราบเลือดนี้จนหยดสุดท้าย ก็ขอบคุณนะคะที่บอกว่าหนูต้องเช็ดจนหยดสุดท้ายเลยอะ
Part of the cleanup process.
หลังจากที่เช็ดเลือดแล้ว เธอก็ทำความสะอาดในขั้นตอนต่อไป โอเค เรามาเลือกอะไรกันดี การเปลี่ยนเสื้อผ้า หลักฐานการทำความสะอาด ก่อให้เกิดความฟุ้งซ่าน การแยกศพ แล้วก็ชื่อเสียง การเข้าสังคม การถ่ายภาพ แล้วก็การติดตามและลักพาตัว อุ๊ยอ้า
The killer grabbed a syringe and a tranquilizer.
เลยฆาตกรได้คว้าเข็มฉีดยา แล้วก็ยาคลาย
She hid the syringe in her clothing.
เครียด และจาก นั้นเธอ
She spoke to her next victim and convinced the unsuspecting girl to follow her into a secluded room.
ก็ ไป คุย กับเหยื่อรายต่อไปของเธอ โน้มน้าวหญิงสาว อุ้ยตามฉันมาสิ อุ้ยได้เลย จากนั้นก็พาไปที่ห้อง ห้องไหนวะ นั่นสิ ห้องไหนล่ะคะ เอ๊ะ ห้องทางนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นทางออก ห้องตรงนี้ไม่มี ไอ้ข้างบนนี้คืออะไรอะ หรือว่าฉันเจาะหลังเธอได้ปะ ฉันเจาะได้ไหม เดี๋ยวนะ หาเข็มไม่เจอช่วยด้วย โอ้ยเดี๋ยวกดผิด เข็มฉันอยู่ตรงไหนนะ อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วก็กดเลือก โอเค ว้ายตาย นี่แน่ อุ๊ย
Wait, Yanchan, that's not right.
เดี๋ยวยันจัง นั่นไม่ถูกนะ
But don't worry, it's okay.
เอาเป็นว่าเราไปทำอันอื่นกันดีกว่า เอาเป็นอันไหนดีหน้านี้ เป็นเอาต่อจากการลักพาตัวก็ได้ เอาเป็นพิษ อันนี้น่าจะเป็นวางพิษ
The killer decided to drown her next victim.
ฆาตก ร เริ่มจะทำให้เหยื่อรายต่อไป
First, she grabbed some rat poison.
จมน้ำ ซึ่ง เหยื่อรายต่อไปก็เหยื่อคนเดิมนั่นแหละ
Next, she used a giggle to lure her victim away from her food.
และจากนั้นเธอก็จะ ใช้เสียงหัวเราะเพื่อล่อให้เหยื่อออกจากอาหารของเธอ เอามาสิ มาเดี๋ยวฉันขำให้วิยาวิยา มา เดี๋ยวไม่ได้ผล มาหรือยังป้า เวีย เธอมายัง เธอมาแล้ว อุ้ย ทำไมเยนี่กลับไปเร็วจัง มานี่ มาเร็วๆ อย่าให้ฉันต้องขำเยอะ เดี๋ยวเจ็บคอ มา เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว จังหวะนี้แหละ โอเค เฮ้ย เหมือนจะเห็น ไม่มีอะไรเธอ
The killer waited until the victim was puking into a toilet,
เนียนมากเลย เราเนียนมากเลยนะเนี่ย
snuck up behind her, and drowned her.
กินเลย กินเลย แผนนี้แหละสำเร็จแน่ ยำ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  เป็นไงอร่อยไหม เมื่อกี้ฉันใส่แบบว่า เมื่อกี้ฉันใส่แบบ อุ๊ย น้ำยาอาหารพิเศษด้วยอ่ะ อร่อยใช่ไหม อร่อยฉันต้องสำลักเลยนะเนี่ย ถึงขั้นจับท้อง นี่ อร่อยจนต้องไปหาห้องน้ำ ทำอะไรอยากคุยกับโถส้วมก็ไม่บอก นี่แหละ จุ่ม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  เป็นไง คุยกันรู้เรื่องหรือเปล่า น่าจะรู้เรื่อง เนี่ย
If she could manage to find some lethal poison,
อุ้ยอุ้ยเด้ง ด้วย โอเค
I guess she could put that in the food instead.
ภารกิจ นี้สำเร็จแล้ว เย้ อย่างน้อยเราก็สำเร็จสักภารกิจนะ อ๋อ จริงๆ อันแรกก็สำเร็จนี่หว่า โอเค เราไปกันเลยดีกว่า
Thanks for your help, Yanchan.
โอเค ยันจัง ขอบคุณนะ เฮ้
Hey.
ย ไม่ต้อง เฮ่หรอกเพราะว่าฉันจะกดข้ามอยู่
Do I saw you an upperclassman today.
แล้ว
I'm sorry, there must be some.
ฉันโอเค มาแล้วเรื่องราวของยายตัวแสบผมส้ม เคียวโกะ อ๋อไม่ใช่ โอซานะ นี่คือยายโอซานะ ยายนี่เนี่ย ชอบมาอยู่ใกล้รุ่นพี่ตลอดเลย อันนี้คือเขาน่าจะสอนให้เรานะ โอเค อันนี้เขาให้เราเลือกป่าวว่าเราจะเอาอันไหน ฉันเอา อันนี้ดีไหมนะ อุ๊ย ข้างๆ อันนี้น่าสนใจ โอเค วันที่หนึ่ง โอ้ย <laughs> อย่าพูดวันที่หนึ่งเลย ทำให้ฉันนึกถึงแกนี่ <laughs> โอเค อุ๊ย กางเกงในของฉัน มีอยู่แค่ตัวเดียว โอเค ไปโรงเรียนกันดีกว่า อยากเจอรุ่นพี่แล้ว อันนี้ไม่ต้องเอาอะไรไปหรอก มาแล้ว อุ๊ย
I'm sorry.
ยายสองคนนั้น ทะเลาะอะไรกัน
Believe you overslept again.
ฉันไม่เชื่อเลยว่าคุณจะนอน ตื่นสายอีกแล้ว
Just like back in middle school.
ทำเป็นมัธยมต้นไปได้นะรุ่น
I'm sorry.
Not your personal alarm clock, you know.
พี่ ฉันไม่ใช่ นาฬิกาปลุกของคุณ
You can't rely on me to wake you up every day.
นะรู้ไหม ทำไมฉัน แปลดูมันเป็น AI จังเลย
I'm sorry.
<laughs> ขอโท ษ
If it bothers you so much,
เอ้ยแกอย่ามาว่า รุ่นพี่ฉันนะรุ่น
maybe we should stop walking to school together.
พี่ฉัน ออกจะแบบคาวาอี้ไงตื่นสายๆเป็นแบบ
No, that's not what I...
พวกหนุ่ม แล้วปกติหนุ่มในอนิเมะเขาตื่นสายกันใช่ป่ะวะ
Just forget it, okay?
นั่นแหละ
Anyway, I want you to meet me on the school rooftop at lunchtime.
อี เจโอซานะ เธอกล้ามา ดูรุ่นพี่ฉันได้ยัง
Got it?
Huh?
ไง แหนทำตัวซุน
Why?
จังนะ
Stop being so difficult. Just be there, all right? And don't keep me waiting.
เราขี้เกียจแปลแล้ว
Okay,
โอเค
I'll be there.
โอเคโอเค
Good.
ดี นี่ยายโอซานะนี่ ฉันจะทำตัวแบบนี้แล้วนะ เฮ้ย นั่นมัน ไรบารุจัง แอบไปฟังเขาต่อดีกว่า คุยอะไรกันเนาะ
Osana,
โอซานะ เธอ ไม่คิดว่าเธอรุนแรงไปหน่อยเหรอ
don't you think you were a bit harsh?
ฉันรู้ฉันแค่รู้สึก
I know.
แย่น่ะ
I feel so bad about it.
แบบว่า
But
มันฉันก็ไม่ตั้งใจ อ่ะมันเกิดขึ้นไปแล้ว
I didn't do it on purpose. It just happened.
ทุกครั้งที่
Every time I think he's about to realize how I feel about him,
แบบ ว่าเขาเหมือนจะรู้ว่าฉันชอบเขา ฉัน ก็รู้สึก
I get afraid he'll reject me.
แบบว่าก็ไม่ กล้าฉันก็กลัวถูกปฏิเส
It makes me feel so scared.
ธ
I start saying stuff to make him think I don't like him.
ฉันก็แค่ กลัวน่ะ แล้วฉันก็เลยหาอะไรเพื่อมาพูดแกล้งเขา
Be this way.
ทำไมฉันต้องทำแบบนี้ด้วย
Why can't I just be honest with him?
ฉันน่าจะซื่อสัตย์ต่อเขา
Don't beat yourself up over it, Osana.
โอซานะเพราะเธอน่ะเป็นซุนเดเระยัง
You'll be okay.
ไงล่ะ
Everything is going to work out fine.
ใช่แล้วสาวผมส้มอย่างเธอน่ะ
I hope so.
ดูเขากอดกัน โอเค เย็นจังมีวิธีนะ มีวิธีทำให้โอซานะกับรุ่นพี่รักกัน แต่ว่าอาจจะรักกันในแบบ ใน อาจจะไม่มีอะนะเย็นจังแค่พูดโม้เฉยๆ ทีนี้ก็ ให้อินโฟจังช่วยนะคะ
What do you need?
ก็เอาอันไหนดีนะ อันไหนดีนะที่จะทำให้โอซานะกับเย็นจังรักกัน อ๋อ ไม่ใช่สิ อันไหนดีนะ จะบอกว่าฉันก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับโรงเรียนนี้เนาะ ฉันว่าฉันน่าจะหลงนะ EP เนี้ย น่าจะไม่ได้ไปไหน ฉันเอาอันนี้แหละ คือมันเป็นอันที่ฉันเลือกเมื่อกี้ใช่ปะ จะบอกว่าอันนี้ขั้นตอนแรกไปเอาไขควง โอเค ฉันระหว่างทางนี้ก็ ฉันคิดว่าฉันจะพาเดินชมโรงเรียนด้วยนะ ก็ตั้งแต่ที่เล่นมาเนี่ยก็คิดว่ามันไม่มีตรงไหนกระตุกนะคะ แต่ว่า มันอาจจะมีบ้างที่แบบว่า รู้สึกเหมือนว่าจอยมันขยับไปเองเล็กน้อย แต่ว่า ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นที่เราหรือเปล่า เพราะว่าเราเพิ่งสระผมมาแล้วก็คือ เรามาเล่นเกมยันเดเระนี้ต่อเลยไง คือคิดว่าน้ำมันอาจจะหยดลงหน้าจอหรือเปล่า เพราะว่าเราก็ไม่ มันน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า บางทีถ้าคนอื่นเล่นอาจจะไม่มีการขยับไปเองเหมือนเรา เพราะฉะนั้นแบบว่า บางทีถ้าเราไปมั่วนี่คือจอยมันขยับไปเองเวอร์ เวิร์กช็อปอยู่ไหนนะ ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อ่าฮะอยู่นี่เอง เวิร์กช็อปกด A เปิด โอเค อยู่ตรงไหนนะ อันนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ หรือว่าอยู่ตรงข้างหน้า อ๋อ อันนี้ไง โอเค เราเก็บไขควงก่อน โอเค แล้วอย่างต่อไปเขาให้เราไปเอา ปลั๊กไฟ โอเค แล้วว่าแต่ปลั๊กไฟมันอยู่ตรงไหนนะ เมื่อกี้เขาบอกว่าห้องโสตปะ แล้วห้องโสตมันอยู่ตรงไหนล่ะคะเนี่ย เอ๊ะ อยู่ตรงไหนนะ ฉันคิดว่า EP นี้น่าจะหาไม่เจอแน่ๆ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันห้องชมรมวิทยาศาสตร์นี่นา อุ้ยคนเยอะนะเนี่ย อันนี้เป็นห้องถ่ายรูป คือเราก็ไม่รู้เราจะพูดอะไรนะ ห้องนี้เปล่า ไม่หนอมั้ง อันนี้ห้องอะไร อ๋อ โอ้ อันนี้ห้องอะไร ใช่ไหมคะ เดี๋ยว โอ้ย อันนี้ก็ดูเป็นห้องประกาศดีนะ หรือเปล่า อันนี้ห้องนี้ไม่เคยเห็นเลย ข้างในนี้มีอะไร เปิดสิเฮ้ย อ๋อ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นห้อง อะไรอ่ะ ห้องอัดเสียงเหรอ เอาสรุปไม่ใช่ห้องนี้เหรอ เอ๊ะ ฉันเริ่มไปมั่วแล้วนะเนี่ย คิดว่าน่าจะได้มาอีกทีคือ EP หน้านู่นเลย มันอยู่ตรงไหนเนี่ย หืม อันนี้ห้อง โอ้ ห้องนี้ก็ ห้องนี้ปกติแล้วมันมีไว้ทำอะไรอะ เดี๋ยว ฉันหาปุ่มประตูไม่เจอ โอเค เอาเป็นว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่า เพราะว่าฉันค่อนข้างมีเวลาไม่พอ เดี๋ยวไปเป่าผมต่อแล้ว บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แอปที่เราซื้อในยันเดเระนี่คือแอป cato นะคะ ซึ่งมีตามดาวน์โหลดใน Play Store ทั่วไป มันเป็นแอปที่เราต้องเสียตังค์ไปซื้อเพื่อที่จะได้เล่นนะคะ คือเราซื้อไปประมาณ 2 ชั่วโมง เราก็จะได้เล่น 2 ชั่วโมง